สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ <coughs> หุ้นไทยเที่ยงนะครับของวันที่ 10 นะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ สำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยเย็นนะ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ ครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่แต่ก็น่าเห็นใจ พี่น้องทางภาคใต้นะ ที่มันมีประตูเดียวอ่ะมีเฉพาะบน ไม่ดีเลย อยากให้มีบนมีล่างป้องกันตัวเองไว้ด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อยากจะให้ได้ทุกๆคนนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูมโหฬารเลยสีชมพูมโหฬารนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง <coughs> หุ้นไทยเที่ยงนะครับเด่นบนขอเน้นที่5ตัวนะให้เลือกเอานะ <laughs> หลายตัวเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันแต่อยู่ในนี้มันมีตัวหนึ่งละ มีตัวหนึ่งหรือสองตัวละบนนะ อาจารย์เขาเลือกที่5 6 7แล้วกัน5 6 7นะ ส่วน8กับ9ใครชอบก็จัดไปนะครับ5เลือกขอเลือกที่5 6 7นะฟันธงที่5กับ6นะครับ คู่เจาะก็มี5 1 5 2 5 3 5 4 5 0 5 1 5 2 5 4 6 3 5 4 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4ไปกลับด้วยนะ ไปกลับด้วยนะครับ7คือตัวรองนะตัวกันนะครับ ส่วนชุดวิน5 6 0 1 2 3 7นะครับประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆกันนิดนึง ใกล้กันนิดนึง เท่านี้ก็ได้นะ จิ๊บ เด่นเน้นบนนะครับเนี่ยนะ5 6 7 8 9ขอฟันธงที่5 6 7นะ เนี่ยเด่นบนนะครับ5 6 7นะครับ มันอาจจะมาล่างรอบที่แล้วมันก็ไปล่าง0มาบน2ไปล่างเลยอันนี้นะครับ อันนี้คู่เจาะนะครับไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วย7ก็คือตัวกันอันนี้ชุดวินนะครับหลายตัวจังเลยใช่ไหมหลายตัวผมก็มี step นะครับ5กับ6คือลูดกับวิ่ง1 step แล้วนะอันนี้ก็คือเจาะ2 step นะครับ อันนี้ก็คือตัวลูดนะครับส่วน step ที่3ก็คือชุดวินนะครับให้เลือกเอา step ใด step หนึ่งนะแต่อาจารย์ขอเชียร์ที่ step ลูดดีกว่าว่ามันปลอดภัยดี นี้นะครับ รูดแล้วก็พยายามตัดตัวที่คิดว่ามันไม่น่าจะมาออกนะครับแต่ส่วนมากก็แจ็คพอตละตัวที่ตัดทิ้งนั่นแหละมันมาประมาณนี้ทุกทีเลย ครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเด่นเน้นบนนั้นเนี่ยนะ พิจารณาดูนะครับเด่นเน้นบน ครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะ แบบหุ้นไทยช้า เที่ยงก็เท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสดชื่นสดชื่นนะครับคิดบวกนะครับสวัสดีครับ